ได้บ่ได้บ่ว่ากันได้ตะกล้องนี่บ่าวซีนี่บ่ว่ากันติ
บ่ว่าดอกบ่ว่าดอก
สิพาเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มานก็ติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อไป
ไป
พาอ่าพาคนมาแต่ต่างเมืองพุ่นแหละมาหากินอยู่บ้านเฮาสิมานหรือบ่มาน
ติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้โหย อ้อตกใจแห้งพี่น้องเอ้ยมึงยานนี่ แน่
แน่
แน่มานแท้ ขักเว้ยนี่
บ่ได้ปิ้งเนาะ
อืมโอ้กระปูนี่ของมักของเสียบบาวซี่แล้วนี่
แม่นบ่
แมนไปเมื่อเมื่อ หาเมื่อแล้วบ่ยากแล้วหาอยู่หากินทางบ้านเพิ่นนี่เห็นบ่ มาคราวเดียวนี่ก็ได้กลับเลยนี่เออบ่ได้มาเสียเที่ยวได้นี่ เอากราบทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ไกลหรือไกลภายในและต่างประเทศเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้บ่าวซี่ก็ อ่าสิได้พาพี่พาน้องเนาะ ไปหาอยู่หากินทางบ้านพอกเนาะ มากับลุงเงินเนาะ
วิธีใดก็ยังบ่ฮู้ถ้าติดตามเบิ่งนำกัน
เออ แมนวิธีใด
สิได้หรือบ่ได้
ก็ยังบ่ฮู้เนาะ
ถ้าเบิ่ง <laughs> มื้อนี้สิพาเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มานก็ติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อไป
ไป ไป
พาอ่าพาคนมาแต่ต่างเมืองพุ่นแหละมาหากินอยู่บ้านเฮา
ต่างเมืองต่างบ้านแล้วเนาะ
<laughs> ต่างบ้านต่างเมือง สิมานหรือบ่มาน
ติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยอ่าพี่น้องลุยนำกันบัดนี้
เออ สิมานหรือบ่มานก็ติดตามนำกันเนาะ
<laughs> แม่น
บ่ว่ากันได้คันบ่มานได้
เออบ่ว่ากันเด้อ
เออ บ่ว่ากันเด้
<laughs> อ่า
มีแต่ท่าเบิ่ง
ถ้าเบิ่ง
อุปกรณ์เฮาก็มีแยงกับคุนี่แหละบ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่
แม่น มานมานต้องมานะ
เออ พอดีบางอย่างนี่ก็ฝนตกเด้
<laughs> ฝนตกอ่ะแม่น
อืม เมื่อวานนี่ก็ฝนตก
ตกหนักบ่ทางนี่
หนักเติบเว้ย
อ๋อทางบ้านเฮาครับ
น้ำนี่ เที่ยวนี่ท่วมทางนี่เบิดเลย
เออ บาดทางบ้านบ่าวซีบอก ฝนบ่ค่อยตกปานใด
บ้านนี่บ่
แม่น
เออ
คืนนี้ก็ ฝนตกธรรมดานะคืนนี้นะ ตกบ่แห้ง บาดทางพี่เด้อ
โอ้ย ทางนี่แห้งพอสมควรแล้วเฮ้ย
โอ้ ไปพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลัง อ่าออกเดินทางเนาะเกี่ยมเข้าสู่ป่าพุ่นแหล้วหรือว่าห้วยห้องเนาะ หาหาอยู่หากินพี่น้อง
อืม ย่านว่ามีคนลักยามคันว่าบ่มีคนลักยามนี่ บางทีสิได้
เออให้งานฝนตกบางยานี่ได้
อืม
ฝนตกหนักนะบางยานี่ โอ้ ฮึบ ว้า
นี่คือทางเฮาสิไปยามตอนเฮาก็สิประมาณนี้แหละ
อันนี้นี่
เออ
โอ้
<laughs>
แต่ก่อนหันไปตามอันนั้นเด้แม่นบ่
เออ
เขาหน้าเขาเจ้าเนาะ
แม่นแม่นแต่ก่อนไปทางไหน
เห็นว่าในคลิปนะแต่ว่าบ่าวซีก็บ่ทันได้เคยไป
เออ
จักเทื่อเด้พี่น้องเอ้ย หากะไปนำเพิ่นมื้อแรกนี่มื้อนี้ ช่วงอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะช่วงฤดูฝนตกหรือว่าน้ำช่วงน้ำท่วมนะ เพิ่นก็ได้ปลาหลายพี่น้องเอ้ย บ่าวซีก็เห็นในคลิปนั่นแหละ เพิ่นได้ปลานะ ก็เลยมื้อนี้บ่าวซีก็ได้มีโอกาสเนาะไปหาอยู่หากินกับเพิ่นอีกเทื่อนี่ บ่รู้ว่าสิมาหรือบ่ติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
อันบ่มาได้ถูกเป่า
แหม
ผู้ที่มานเลยบอกพี่น้อง แต่ว่าตอนเช้าของเช้านี่ก็ได้มาอยู่ อย่างนี้มาตอนแรก
คนใด
ที่หาหากินแบบมาลายยากๆก่อน พาต่างเมือง
โอ้ หลายพอสมควรเลยน้ำนี่
มันก็มาจากภูภูวงอีก คนละบ้านมาเจอกัน
<laughs>
เข้ามาพระอาคนต่างถิ่น มาหากิน ทางบ้านเฮา
อุตส่าห์มาแต่บ้านผู้โฮมเด้ คันบ่มาเนี่ยอย่าสิว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
โอ้ย จากบ้านผู้พูดมานี่ก็ ห้วยต่อไปลักต่อไปกิโล เกือบจะเข้าสามสิบแล้ว
วานวานนี้เพิ่นก็ได้ปลาเลยพี่น้องนะวานนี้นะ เห็นอยู่ในคลิป บาซีก็สะอ้อนเนาะมีแต่เบิ่งในคลิปนั่นแหละเพิ่นได้ปลาหลายพี่น้องเอ้ย ใส่ฮอดละบ่ตอนโต่งนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ฮอดแล้ว
เออ
ฮ่า ไปทางอันนี้ป่าอ้อย โอ้แม่นอยู่นี่บ่
แม่นแม่น
นี่พี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดมองเฮาสิหาอยู่หากินแหละพี่น้องเอ้ย นี่โอ้ ปาโธ่
ฮอดจุดแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่
แต่ว่า บ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่ได้นี่ เนาะ
เออแล้วแต่
ก็บ่ว่ากันได้
เออ
คันบ่ได้ก็คือ เออ
แล้วแล้วแต่พี่น้องสิว่าเด้อ
เออ
นะ
อันนี้ฮอดจุดแล้วพี่น้องเอ้ยได้บ่ได้บ่ว่ากันได้ ตากล้องนี่บ่าวซีนี่ บ่ว่ากันติ
บ่ว่าดอกบ่ว่าดอกแล้วแต่นะ
เออ บ่แม่นหยังพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมาแต่ อ่าต่างเมืองต่างบ้าน
อืม
บ่เงินสิพามาหากินอยู่บ้านเฮา
แม่น
คันได้ ปลาซิวบางทีก็สิได้ก้อยกินแลง
แม่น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 
เออคันได้ปลาค่อบางทีก็สิได้ต้มมื้อนี้
นี
เออ
่
อ่าเพิ่นอุตส่าห์มาแต่ผู้เมืองภูวงจากต่างอำเภอเว้าง่ายๆว่า
<laughs>
เนาะต่างอำเภอหรือว่า
แม่นแม่นแม่น
ต่างเมืองคันไทยว่าทางอำเภอ สิลงไปยามสิมานหรือบ่มานติดตามนำกันพี่น้องเนาะ
ไปพี่น้องไปลุยน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง มา
เอาคากองลงก่อนค่อย ก่อน
ไปไปพี่น้องติดตามไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
สิมานหรือบ่มานติดตามเบิ่ง
ไป โอ้โหย โอ้ย อ้าตกใจแห้งพี่น้องเอ้ยมึงยานนี่สิมาเฮ็ดจังซี่
เอา
โอ้ อะลุยโอ้ น่าอัศจรรย์อีหลีพี่น้องเอ้ยนี่
เอา
คักอีหลีโต้งเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ด
ไม่เป็นที่นักๆเลย
ห้วย
โอ้ยไม่
แม่นบ่แม่นบ่
ไม่ไม่
เอามาอยู่บ่บัดนี้เอา
ไม่อันนี้มันลงจังไดวะ
เอามันเขาทั้งปากหั่นเด้อปากแยงหั่นเด้
เอาเลย
เอาค้อนบ่ค้อนไม้บ่
ง่าใหม่
โอ้ง่าไม้เข้าได้เซยเนาะ
เออ เอา จังหน่อยจังเอาออก เอาแค่เบิ้งแง่เขาก่อน
เอาช่วงน้ำท่วมมันบ่ บ่ได้ท่วมบ่หน้าแยงนี่
โอ้ยเบิด
เบิดเลย อ้าวรุ่นรุ่นพี่น้อง
เต็ม
เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิได้หรือบ่นี่นะเออ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถึกอยู่บ่นี่นี่
โอ้ แน่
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 เอ้มานแท้นี่
<laughs>
เอ้า มื้อเช้านี่ได้ยามบ่มื้อเช้านี่
ยามยาม
ยามโอ
เออ้
มื้อเช้าติได้หลายเนาะ
คือเก่า เออ
โอ้ มานมานพี่น้องเอ้ย
ได้ได้พอกินแรง
แน่มานแท้นี่
ได้ได้พอกินแรงเอ้ย
อ่า
โอ้ย
ว่าแล้วนะไปกับเพิ่นเนี่ยบ่เรือ
กิน
เพิ่นพาเฮาต้องมานแน่นอนมื้อนี้นี่
บ่ได้เมื่อแต่โตเนาะ
แม่นแล้ว
เออเอา
เอาจะได้คู่แย่งเฮานี่เด้
เออ ปะสีเลยก่อน เอาเฮ้ออกก่อนบัดนึง
เอาพี่น้องเอ้ยเห็นบ่โอ้มีแต่ปลาเคียงกับอันนี้
โอ้ได้กิน
อืม
เออ
กระปูก็เอามาเนี่ยเด้อเอาเมื่อเนี่ยเด้อ
เอาบ่
เอาเลยเว้ย
เออพี่สิเอาก็เอาเลย
ของเสียบของนัว
เออ ไม่ กล่องเฮาเนี่ยบ่ลองสัมผัสเบิ่งบ่
เนี่ยได
สัมผัสหน้าจอกล่องก่อนเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่นี่เออ้
เห็นบ่โอ คือเห็นครึ่งหนึง
บ่นะ
บ่เห็นเต็มอยู่บ่
เออเต็มอยู่
เฮ้ เอาเฮ้อออก
อืมอืมอืม
โอ้ปลาซิว โอ้
โอ้คูซีก็บ่ได้เอามาอยู่เอ้ย
โต เน่าเบิดนี่
ตายเบิดเนาะเบิดเนาะมื้อเช้านี่ก็ได้หลายบ่ปลาซิวนี่
ลายลายทิ่มเบิด้
โอ ยอย่าเอ้ย โอ้
เอ้ย
ก็ย้อนพี่น้องเอ้ยช่วงน้ำท่วมเพิ่นได้ป่าขนาด เห็นเพิ่นลงคลิปขนาดโอ้ บาซีมักเบิ่งในสะออนเพิ่นได้ป้าพี่น้องเอ้ย
อันนี้
ขนาด
<laughs> อันนี้เน่าเบิด
ใต้เฮายามมื้อเช้าบัดอันนี้เนาะตอน
บ่ได้มาตอนเพ
บ่ได้มาตอนเพลแม่นแต่โอ้แม่นแล้วมายามตอนแรกเนาะ
อืม
แม่นแล้วกว่าบาซีสิมาฮอดแต่บ้านพุ่น เออบาซีก็ได้อันนี้ได้โทรนัดเพิ่น
อันนี้พอดีแล้วสิให้บ่าวซีมาอ้อมแรงนี่
ได้ได้ได้
<laughs>
บ่ได้มีแนวกินพี่น้องเอ้ย
เสียดายเนาะคันดูเก็บนี่เฮ็ดปลาแดกได้แล้วนี่
อืมเก็บแล้วเว้ยเสียดายครับ
แต่ว่ากลางเว้นนี่มันบ่มีปลาคอมันบ่ลง
อืมแม่นเลย
อืมมีแต่ปลาสิบ่แหละเสียดายมันเน่า
มื้อเช้านี่ได้หลายบ่ผักคอย
ได้ประมาณซอบปลาย
แน่โอ้ย
คู่ละซอบปลายประมาณนั้นมันเน่าแน่
มีมีตัวตายแน่เนาะ
อืมมันตายหลาย
ว่าตายไปว่ามันถึงเยงเนาะ
แยงมันน้อย
โอ้
อืม อันนี้เอาเทิงขี้เหอะเลยให้เบาซี่
เอาละมาโลดแหล้วจัดการเนี่ย พอเทือนเนี่ย อืมปลาคอย่างได้บ่ทันตายเลยบางตัว
มีบ่
มีอยู่อันนี้ เคยเห็นอยู่
เออมีอยู่
เออ
มีอยู่
กบบ่ถึกเนาะกบเนาะ
เออ ฮะ
กบบ่ถึกเนาะ
เศร้านี่สองตู้
มื้อเช้านี่บ่
เออ
โอ
เอานี่เอาอันนี้เลยเอามืดเอามืดตากแห้งๆแล้วก็พัดออกเอาแต่ปลานี่เฮ็ดเฮ็ดอีหยังล่ะปลาปลาแห้งหั่นนะปลาซิวหั่นนะ
้ อืม อืม
เอามาเลย บางบางทีสิมีคนเก็บเอา
เอาเลย แม่นเลย โอ้มันเลยพี่น้องเอ้ย
พอได้กิน
นี่ อืม
<laughs> มีสองบ่อนนะแต่ว่าจะไปจักบ่อยู่พุ่นอยู่พุ่นนั้นวันเสาร์นี่คือประมาณ สองถ้วยสามถ้วยนี่แหละ
แน่สองบอนอีกอยู่เทิงก็มีอีก
อ่า
เอ่อย้อน เพิ่นได้ป้าหลายนะช่วง น้ำท่วม นี่บาซีก็คิดว่าเพิ่นสร้างคอนเทนต์ได้พี่น้องเนาะก็เห็นกับตานี่แหละนี่ อืมเพิ่นได้อีหลีนี่
ได้อีหลี
โอ้
ว่าเลย
เออ
เสียดายแต่ว่ามันคืออ่ามันมามาถือป้าช่วงบ่บ่แม่นปลาใหญ่ลงเนาะ
แมน
หากินแบบมาลายใหญ่
ป้านี่ลงบ่เบิดจักเทื่อเนาะ
โอ้ยยัง
หลายพิลึกพิโลแท้
ยังหลาย
เอ้ยคิดว่าช่วงน้ำท่วมนั่นแหละป้าอันนี้แต่ห้วยแต่หน้าเออนี่แต่หน้าแต่น้องลงสู่ห้วยเบิดแหละ
ยังอันนี้สิไปยามผากเมื่อพูดนี่ได้นี่
คิดว่าอย่างนี้ เบิ่งพุ่นอีก
เออนี่
ไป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 
เออให้
โอ้
ปิดกล้องไฟก่อนก็ได้
ปิดบ่
เออกล้องไฟ
อ๋อโอเค
นี่ก็สิไปยามบ่นี่
พี่น้อง
ให้คือแต่กล้องจะโดดเว้าได้ก็เว้ารู้
อ่า คนใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิได้ไปยามยัง มีอีกเลยสองบ่อนนะนะ มองนั่นอีกก็มีอีกเลย โอ้จักสิข้ามไปได้จังได้เนี่ยนี่นี่นะ นี่ โอ้อยู่เทิงเพิ่นก็ว่ายังมีอีก โอ้ย สิไปแนวได้เนาะบาดนี้ ถึกบ่ โอ้โหถึกอีกแล้วโอ้ยย่านเด้เอ้ย หืม โอ้ยเอา มีแต่เฮาอันนี้แหละสิถ่าย ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ นี่อยู่พังนี่แหละเพราะว่าบาซี่ก็ข้ามไปบ่ได้นี่ อ่า มานมานอีหลีพี่น้องเนาะฮักอีหลีเพิ่นเฮ็ดตอนนี่ของแท้นี่ เบิ่งเอานี่ อ่าลงมาแต่ ทงหน้าหรือว่าแต่น้องพุ่นเนาะบ่เหลือแหละ เพราะว่า อ่ามันสู่แต่ ไปทางอันนี้ <coughs> มองเดียวนี่เนาะ นี่เบิ่งนั้นเพิ่นก็ได้อันนี้ได้บ้านแบบเฮ็ดคันแท้หน้านี่เบิ่งเอานี่ โอ้ความใหญ่ความสูงนี่ ป้าอันนี้ ลงแยงนี่บ่บ่รอดแล้ว นะ ได้หลายบ่
เอาเลยทาเบิ่ง
อ่าสิทาเบิ่งนี่ <coughs> พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ บาซีกามาเห็นตัวจริงเนาะกับตานี่พี่น้อง เห็นว่าช่วงก่อนนะ เอ่อเพิ่นได้ปลาหลายพี่น้องเนาะหลายที่สุดเนาะ อ่าเห็นว่าเพิ่นลงทางเฟซเนาะ เพิ่นก็ได้ปลาคู่มือนะช่วงน้ำท่วมพี่น้องเนาะ <coughs> บางคนก็ ว่าเราอันนี้สร้างคอนเทนต์เนาะ แต่บาซี่ก็อยากเห็นกับตานี่แหละเนาะ คือหลายๆคนนี่ก็ว่าสร้างคอนเทนต์เนาะ เพิ่นได้ป้านะ <coughs> ที่แท้เพิ่นก็ได้ป้าอีหลีพี่น้องคือบาซี่ก็ เห็นกับตามื้อนี้นี่พี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าตอนเฮามานี่บ่แม่นว่าน้ำท่วมนี่เพราะว่า ป่ามัน ฮอดฤดูอันนี้เนาะ ลงสู่ห้วยใหญ่พุ่นแหละ ไปมา
เออแบบนี้
ไป
เอากล้องอ้ายนำได้เด้อ
โอเค อืมเพิ่นได้หลาย โอ้ คือช่วงอันนี้น้ำท่วมเพิ่นได้เป็นสอบเป็นสอบอีหลี มาอันนี้ มากับน้องชายบ่ลุง
มื้อใด
มือ มือ
น้ำท่วมบ่
มาเอาปากแม่นน้ำท่วมฮะ
แม่นแม่น
โอ้
อ่าคันจะเห็นคลิปเก่ากะช่างซ่องบ่เงินก็ไปเบิ่งได้อ่าคลิปหาปลาอ่าบ่แม่นคลิปมายามตอน
แม่นแม่นพี่น้องฝากติดตามไปชมไปเบิ่งนำกัน
เออ เอานี่สิพาเก็บป้าได้นี่บ่เอาเอาเยอะเมื่อวันเสาร์เนี่ยป้าแนวนี่แหละหลายที่สุด
ไปไปไป เอ้ยเบิ่งเอานี่ ป่าเน่ามันกับปะทิ่มแล้วนี่ เอาบ่ได้นี่ขี้เหอะหลาย
เอา
ไปไป
พาเก็บป้าได้บัดนี้
เอาเอาแนวได้ตั้งกล้องติ
เออ
เอา
เอาถ่ายรถเจ้า ถ่ายก่อน
ใช่ นี่พี่น้องเอ้ย ป่าได้นี่ได้ ใช่ละนี่ขี้เหอะนี่ก็ลาย โอ้มีแต่ป่าอันนี้ได้ปลาเค็งปลาเค็งหน้านี่ ตัวบักใหญ่ๆปลาเค็งปลาเค็งพี่น้องแล้วก็มีปลากระเดิดแน่ปลาคอกเห็นอยู่บางอย่างนี่
มีเห็นปลาข้ออยู่พื้นมัน
เออ
เดี๋ยวเก็บใส่อันนี้ก่อน
บ่
เออ
มามามาเก็บมา
บ่เออเก็บน้ำ
เก็บเลยเว้ย
กระปูก็เอาบ่
เอาเลยเว้ย
<laughs>
เอาเอาเอา
หากินทั้งบ้านเฮา
คักคักคัก มาในลี
บ่ได้ต้มแต่ได้อ้อม
แมน
<laughs>
โอ้เพิ่นก็ได้ลาย
นี่พี่น้องเอ้ย ปูเอาไปใส่อ่าส้มตำเนาะ
ปูนา แมนแมนส้มตำมักหุ่ง
แซ่บๆอืม
โอ้คักเว้ยนี่
บ่ได้ปิ้งเนาะ
อืมเอาช่วงอันนั้น เฮาเห็นนั่นใส่หมองมองได้คือว่าถือขนาด
เด้แถวนี่ปากเบื้องพุ่น
นี่นี่บ่
เออห้วยนี่แหละ
โอ้หน้าหน้าเยงนี่
แม่บ่พุ่นปากเบื้องพุ่น
โอ้
คันคู่เบื้องน่ะ
อืมอืมอืม
ป่ามันเริ่มลงเด้ มันลงยามมันลงมันลาย
เออ คิดว่าป้าลงเบิดแล้วเนาะ
ปลาซิวน้อยนี่จังได๋สิได้เนาะปะหมดเนาะ
บ่ได้ดอกมันมันเน่าแหละ
มันเน่า อ่าเสียดายเน่าเบิด
เน่าไว้เด้ปลาซิวนี่เด้
<laughs> เพิ่นเพิ่นบ่มาน <laughs>
<laughs>
บ่ได้กินอ้อมปลาซิว
บ่ได้บ่ได้กินก้อยแล้วมื้อนี้นี่
<laughs>
โอ้อุตส่าห์มาแต่บ้านใกล้พี่น้องเอ้ย <coughs> คิดว่าได้กินก้อยปลาซิวเด้ เอาแต่ปลาอันนี้เนาะ
อ่า
ปลาใหญ่นี่แหละ
เอาติปลาตัวมันเป็นแน่
โอ้ แมน
อืม เสียดายอยู่แต่ว่ามันเน่าคันเอาแต่เช้าแค่นี้มันบ่ตาย
แมน โอ้กระปูนี่ของมักของแซ่บบ่าวซี่แล้วนี่
แม่นบ่
แมน
เมนูใดเฮ็ดกินแซ่บ
ส้มอันนี้แหละเฮ็ดอันนี้ส้มตำมักหุ่งแหละ
เออ
ใส่กระปูนี่ แซ่บ
โอ้งาม
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
งามเออปลาปก
โอ้
งามอีหลีตัวนี้พอดีปิ้งแซ่บๆ
เออ
อันนี้ปลาคอเนี่ยมันบ่ลงกลางเว้น
บ่ลงบ่
เออบ่ลงมันลงลงบ่หลายคันมีเออ
นี่ปลาเค็งโอ้ตัวบักใหญ่
ไม่
สอนอีหลีเว้ย
รู้สึกว่าสิมานแต่ปูเด้นี่
โอ้ยโอ้ตัวนี้แหละแซ่บนี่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 
<laughs>
กินแซ่บได้นี่นี่
สีเต็มก็ได้
เออ สีดำเต็มโตเนาะ
อืม
เออ บ่มาบ่ได้กินบ่ได้กินก้อยปลาซิวเลยบัดนี้
<laughs> บ่ได้ก้อยปลาซิว
เออ
ก้อยปลากระเดิด
โอ้เฮ็ดก้อยเต้นนี่คักๆเด้
นะ
ก้อยเต้นนี่
กล้าบ่ว่ากิน
มีก็ตกตาเอ้ย มีแนวเท้าแล้วแก่เท้าแล้ว
พอดีปี เนาะ
เออ
เอาออกเลยเบิ่งเฮ้ยนี่บ่เอาทอกออกเลยเบิ่ง
ออกเลยบ่ โอ้เอียนบ่ถือพอโตเว้ย
เออ เออเออเออเด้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 เด่
กลางคืนนี่เชื่ออยู่ แน เอียน้ตัวใหญ่นี่ <coughs> ถึกอยู่
ปะโคไปเลย
โอ้ ตัวแม่ตัวแม่เอียนอันนี้ใส่แล้วไปแล้ว
ปะเก่ง
เออ
เอาบังกล้องจะได้ขู่นี่
บังบ่มันบ่บัง
บังแหล้ว
แหมบ่โอ้หลายองค์เอาลาดนี่ บ่แม่นแต่ขี้โหได้พี่น้องเอ้ยบางอย่างนี่บาซี่ก็ได้อัปเดตนี่มีแต่ขี้โหเพราะว่าป้ามันอยู่ใน เออ มันลี
แต่ก่อนในป้านี่แหละ
อืม
คอยคอยละว่าปลานิ่นปลาลูกปลานิ่น
อันนี้นี่
ปลากระเดือนนี่แหละ
โอ้ ปลาเข่งตัวอันนั้นเด้นี่นี่แบบตัวบางๆหั่นคืออีหลีแบบปลานิ่นเนาะ
เออ เออ
เขาเอิ้นว่าปลาเข่งบ่หรือว่าปลา
ว่ามะเขือ
อันนั้นบ่
บ้านเฮา
โอ้ ยเนาะ
แต่ เออ นี่ โอ้พี่น้องเอ้ยกระปู ปูนาปูนา มีอีกปูชนิดหนึ่งปูหีนนะคักเลยปูหีน
โอ้กินแซ่บเด้อ
อืม ปูนา
โอ้ย
นี่ ปลานิ่นเอามาปล่อย
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่กิน กินกุ้งดิบๆโลดเอออืม
กุ้งดิบ
เลย
ปูได้หลายหลายโตได้ได้เสานี่
อืม บัดเพิ่นไปยามหั่นเจ้าของหั่นเพิ่นบ่เอาเด้อปูนี่
บ่เอาแหละทิ่มเบิด
แน่
วันเสาร์นี่ก็หลาย สิได้ปลาซิวนี่
พวกก็แซ่บเด้อเว้ย
อืม นี่ หอบแรง
มาน
เออแต่ตัวใดเนาะ
มานมานพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เมื่อแต่โตแล้วบัดนี้
แม่น
เอา ส่วนหลายปลากระเดือด
อืม โอ้ยห้วยนี่บ่มีบ่อันนั้นหอยปลาพวง
หอยหลายเลยเฮ้ยช่วงนั้นหอยจูบลงนี่
อืม แม่
แต่ละเทื่อคันยามนี่คันเอานี่ประมาณเครื่องคุนี่แหละ
หอยจูบ
อืมมันลงตอนหลาย้
โอ
บัดเดี๋ยวนี้บ่บ่เห็นมันบ่ลงมันจับตามไม้ลง
อืม อืม บ่ลงแล้ว แล้วแล้วนะ ทำไมโอ้เสียดายเนาะ
อืม
จำให้
จักมันไปฮอดไส
ใช่ละป้าข่อยบางอย่างเนี่ยว่าสิ อันนี้อธิบายให้พี่น้องนะทางบ้านบางซีนี่พล่ำนะบางคนใช่ละ
บ่
ใช่ละ
ว่าตัวใด
ไว้ละบ่
จักเอาใหม่เอาใหม่เบิ่ง
ปลานี่ปลาปลา ปลากั้งปลากั้ง
บ่
อืมนี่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 
ใส่ๆ เอา
เอาเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อธิบายให้รู้นำหน่อยเด้อคลำแนว
นี่
หือ
นี่พี่น้องเนาะ ทางบ้านบ่าวซีนี่คลำเด้อปลากั้งนี่เพราะว่า มัน อันนี้คลำแต่ปุญญาตายายเนาะ
บ่
บางบางคนไหนแต่ว่าบ่าวซีนี่บ่คลำ
อ๋อ อ๋อ
บางคนนี่คลำเนาะเขานับถือแต่ แต่สมัยปุญญาตายายพุ่นแหละ
เขาบ่กินบ่
แม่น
โอ
เขาเอิ้นอันนั้น
้
ป้านี่เขาเอิ้นว่าอันนี้ได้ ยะย่อได้เขาเอิ้นทางบ้านเฮาได้
โอ้
แม่น อ่ะสำนี้แหละ
บ่แต่โบราณเขาบ่กินเนาะเขารู้โอ้
นี่ แม่น
แม่นบ่กินปลากั้ง
เลย
โอ
เลยแบ้บ อันนี้ต่อลูกต่อหลานเลยบ่กินเลย
เออสืบต่อ
แม่น
เออเอาเก็บเก็บเก็บปลากระเดิดซะบ่กินปลากั้ง
มามามา โอ้ยบาซีนี่กินได้ปลากลางได้บ่คล่ำได้แต่ว่าบางคนทางบ้านเฮาหันคล่ำนับแต่เขาเขากินยังคล่ำได้
เออ เออ เออ
เขาอันนี้นี่เขา เขากั้มนี่
เออ
ทางบ้านเฮาหัน
คืนกินเนาะ
คืนกิน
ก็มีอันเป็นไป
แม่นมีอันอันเป็นไป
อืม
บัดนี้ คันอยากดีหันเอาใบ ใบเขา เออแล้วก็มา เย็บนี่ไหนวะ ทางภาษาเราเฮาหันเขา เอ่อ เขาเขาครอบหันแหละ
เออ
ครอบแบบ เขาไม่ได้เจตนานะเขาไม่ได้เจตนานะกินหันนะขอเพิ่นหัน
อืม อืม
อย่าถือสาลูกหลานนะ
อืม
บัดนี้มันก็ค่อยดี
อืม
คือ คือแบบบาวซี่นี่คล่ำได้กินจีนายได้
อืม
<laughs> คล่ำได้แม่นบ่จีนายตัว
แม่นๆโอนเขาบ่ได้ถ่ายเดะ
เนาะ บ่ได้ท่ายบ่
บ่
จีนายนี่คล่ำได้บาวซี่นี่ได้
<laughs> โอ๊ยได้หลายเติบเลยเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วสิทิมสิปะบ่ตัวน้อยๆแน่นะเก็บหมดแล้ว
อืม หมาเอาโลดแล้วจ้ะ
มาเฮ็ดก้อยเต้นน่ะ
โอ้ ก้อยเต้น
<laughs> บ่บ่เคยกินบ่
บ่บ่
อย่าเออ
โอ้โตเพิ่นบ่ยอมทิ่ม
บ่เคย บ่เคยกินเอ่อก้อยเต้นอันนี้นี่บ่ปลากระเดิดนี่บ่
<laughs> เอออืม
เอ้ย
เป็นอยู่บ่
บ่จักสิว่าแหละ
โอ้
ทางบ้านเฮานี่ ปลาขาวโต อันนี้น้อยๆใหญ่ซ้ำ นิ้วมือสองนิ้วเนาะก็กินได้เบิด
กินเบิด โอ้
โอ้ย บ่ยั่งนะ
โอ้
<laughs>
นี่ก็ได้หลายเติบ
อ๋อเกือบเต็มคุตี อันนี้นี่อ๋อ
<laughs> พอหากินมื้อนี้
คนพามาน โอ้เสือนี้
ก็ย้อนกล้องจะตั้งอยู่นี่เนาะเห็นเห็นซองมันมันภาพมันหม้อเนาะคักเนาะ
เห็นบ่
มันหยอกอ่า
<laughs>
จักหยอก
อ่าเบิดแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วให้เจ้าเมื่อ
ไป นี่เห็นบ่อู้เห็นบ่พี่น้องนี่เพิ่นพาม่านนี่เห็นบ่ นี่ โอ้ยมีแต่ปลาเข่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ปลาขาวปลาคอก็อยู่ในพุ่นแหละ นี่ เกือบเต็มคุพี่น้องเอ้ย ปลาหอบแรงนี่มานมานมาน
ป้าหน่อย
แม่แล้วนี่โอ้ยซ้ำได้ปลาเข่งนี่มีแต่ตัวบางใหญ่นี่
ปลาเข่งบ่ได้ปิ้งเลย
เออไปเมื่อเมื่อ หาเมื่อแล้วบ่ยากแล้วหาอยู่หากินทางบ้านเพิ่นนี่เห็นบ่ มาคราวเดียวนี่ก็ได้กลับเลยนี่เออบ่ได้มาเสียเที่ยวได้นี่ ได้ป้ามานำนี่ได้นี่หลายโตได้นี่พี่น้องเอ้ย นะ ไปพี่น้อง ออกเดินทางเมื่อเฮือนหรือว่าเมื่อบ้านเนาะ
กลับบ้าน
โอ้มานมานเลย
คือว่าพอได้อยู่พี่น้อง
แม่น
บ่บ่เสียเที่ยวเพิ่นมาได้
ปลาใหญ่เฮาได้แต่ว่าเสียดายพี่น้อง ปลาซิวตายเบิดเน่าเบิด
มาโคนะ
เราบ่ได้เอานะ
มันบ่ลงตอนยามกลางเว้น
หวังว่าสิได้กินอันนี้
ฝนมันตกบ่แห้ง
กินก้อยปลาซิวได้พี่น้องเอ้ย
มันตกแต่คืนนี้
ถือว่าบ่าวซีนี่ก็
แต่มื้อเช้ามาเบิ่ง
บ่ได้เสียเที่ยวแล้วมาแต่บ้าน
มื้อนี้เพิ่นมาแต่ไกลเลย
บ้านผู้โฮมพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าเออพาไปยามตอนแหน่
อุตส่าห์มาเยี่ยมยามเพิ่น
ก็เลยพาเพิ่นมาจนได้
เอ้เพิ่นได้พาม่านพี่น้อง
มานบ่มานกะเพิ่นเว้ากับเพิ่นไว้แหละเออ
<laughs>
คันว่าบ่มานกะอย่าสิว่าตัวกันได้
โอ้ยบ่ว่าหยังดอกบ่าวซีบ่ว่าหยังดอกม่านแล้วสำนี้นี่
เพราะว่าตอนนั้น
อืม
อย่างที่พี่น้องได้เห็นอัปไปเบิ่งคลิปเก่าได้
อืมติดแต่พี่น้องหั่นแหละเนาะ
ตอนตอนนั้นเนี่ยโอ้ยามเป็นตาม่วนเพิ่นก็เลยอยากเห็นอยากเห็นว่าเออฝนตกมื้อใดพาเพิ่นไปยามตอนแหน่
แม่น
พาไปเบิ่งแหน่เพิ่นอยากเห็นบรรยากาศยามตอน
แม่นแล้วเว้ย
บอกทางบ้านเพิ่นว่าเขาบ่ได้เฮ็ดตอนเนี่ย
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อหาก็ได้เห็นนี่
มาบ้านเฮามื้อนี้พามายามตอนลองเบิ่ง ก็เลยก็เลยแบบว่า ผิด อีกแบบหนึ่ง
<laughs>
บ่เงินบ่ให้เพิ่นลงไปยามเอง ก็เลย
โอ้เนาะ
เจ้าของลงไปยาม
โอ้สูตรข่อยแฮงคักแหล้ว คันข่อยลงไปยามนี่ ป้าหั่นบ่บ่ตายพอโต
นะ
อืม
<laughs> กันเพิ่นไปยามป้าบ่ตายเพิ่นว่า
มีสูตรอยู่แล้ว <laughs>
เอาพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็
อืม
อืมบ่ได้อยู่บ่เสียเที่ยวเพิ่นมา
แม่น
อ่าป้าที่ได้นี่ก็แม่นสิเอาให้เพิ่น ถ้าบ่มีป้าอันนั้น
โอ้
บ่มีป้าแบบว่าป้าคอป้าปกบ่ลง มันเบิดแหละ ได้แต่ปลาเค็งปลากระเดือดกับปลาซิวตายเบิดเลย
บ่ทันลงที่บางตูเนาะ
อ่า เออ มันลงกลางคืน
ทันลง
เดี๋ยวถามมื้อหน้าพี่น้องเลยไป
อืม
มื้อนี้มันๆ
อืม แหน่
หากินพอได้อยู่ ติดตาม ต่อไปพี่น้อง
เอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ บาซี่ก็ได้อัปเดตซ้ำนี้พี่น้องแล้วก็สิได้ อ่าออกเดินทางสิได้กลับบ้านเนาะเมื่อนี่แหละพี่น้องเนาะ เพื่อนี้ มานมานอยู่พี่น้อง